สวัสดีครับผมแฟนคลับแฟนเพจ FC สุขุสุคน มื้อนี้ก็วันที่ 11 เดือนกุมภาพันธ์พ.ศ. 2565 ครับ พาแฟนเพจแฟนคลับ มาเบิ่งงัว ผสมไว้แล้วนะครับเนาะท้องรับประกันครับผม พ่อพันธุ์เพิ่นกับพริกแดงนะครับ นี่นะครับพ่อพันธุ์เพิ่น วันเดือนปีที่ผสมนะครับเนาะนั่นแหละครับเบิ่งเอาเลย วันที่ 16 ตุลา กำหนดคลอด นั่นบ่ โอ้พี่ครับกำหนดคลอด วันที่ผสม กำหนดคลอดนี่นะครับกรกฎานะครับเนาะ นี่ครับแม่นี่นะครับเด้อ เปิดราคาไว้กับบ่หลายครับผมแม่นี่เปิดราคาเลยนะครับเด้อ FC เรียกร้องมาหลายครับ เปิดราคาไว้ก็ บ่มี FC ต่อนะครับเนาะ ฮั้วเฉ่าเย่าน้อยใจครับผมลดให้ราคาเลยครับ ลดลง 2,000 เนาะครับเนาะ เหลือ 93,000 ครับนี่ ถ้าทองใหญ่กว่านี้ฮั้วเฉ่าเย่าขึ้นราคานะครับณมื้อนี้ก็ลดให้ 2,000 อยู่ครับบ่มี FC ต่อนะครับเนาะ 92,000 ใบหลอดมีให้ครับผมขาทกขาถอนรับประกันให้ ออกสไตล์บามันไทยไทยใหญ่เฮาเลยเนาะครับเนาะงัวแม่นี่ หางเลิกหางลามลึงคอลึงท้องหลายนะครับเด้อ หลายเป็นหลายนะครับลึงคอลึงท้องเพิ่น พูดนะครับ พูดนะครับ เบิ่งเอาครับ งัวแม่นี่ เฉดสีเพิ่นนี่ปอดๆนะครับเด้อ บ่มีสีอื่นแต่งแต้มเลยเนาะครับเนาะ เป็นงัวแดงเบิดโตครับผม คอเข้าดำใบหูดำกีมิดำ ดำดดีดำดดีดำดำดำนะครับนั่น นี่ครับแม่นี่นะครับเด้อ FC เรียกร้องมาจากไทยยังหมู่เจ้าไทยใต้ดินว่าท่าน หมู่เจ้าไปเบิ่งคลิปเจ้าของก็ขึ้นจากหัวอยู่ครับขออภัยหลายๆด้วยครับเด้อ เพราะว่าโทรศัพท์สู่แสงแดดบ่ไหวเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็ไหวแน่บ่ไหวแน่นะครับมื้อนี้ก็ได้ แต่ว่าไหวกว่าหมู่บ้านนี่อยู่เนาะครับเนาะเห็นเบิดตัวอยู่ครับผม พอเห็นตัวอยู่เนาะครับเนาะพุ่นนะครับหางเพิ่น หางลากดินนะครับงัวแม่นี่รับประกันท้อง รับประกันขาทกขาถอน หางหมกหางดอกรับประกันให้ครับ ผู้ใดล่ะรับประกันฮั้วเฉ่าเย่าคือเก่าครับผม เปิดไว้ผู้ใดส่งให้เนาะฮั้วเฉ่าเย่าคือเก่าครับ ส่งให้ฟรีเนาะครับเนาะทั่วภาคอีสานนะครับเด้อ เน้นย้ำว่าเฉพาะ ภาคอีสานนะครับเด้อ ภาคอื่นๆบ่ส่งบ่ ส่งคือเก่าครับผม แต่ว่าภาคอื่นๆเนี่ยรวมพลังหารสองนะครับ รวมพลังหารสองก็หมายถึงว่า ค่ารถคิดออกมาเท่าใดแล้วก็หุ้นกันกับฮั้วเฉ่าเย่านะครับผม ในราคาที่เปิดไว้เนาะครับเนาะ 7,000 กับผู้ละ 3,500 เนาะครับเนาะ ฮั้วเฉ่าเย่าออกให้ 3,500 FC ก็ 3,500 เนาะครับ นั่นแหละครับ รวมพลังหารสอง ที่ฮั้วเฉ่าเย่าบอกให้แฟนเพจแฟนคลับเนาะครับเนาะ ได้ฟัง ได้ยิน จะได้เข้าใจตรงกันเนาะครับเนาะ คนครับ เอิกบักพร้าวเพิ่น แต่ว่านี่จุบ่ได้เด้อครับเด้อ เป็นแม่พันธุ์อย่างเดียวครับ ถ้าอยากจุก็ต้องไปเคียงครับผม <laughs> งัวแม่นี่ออกสไตล์ประมาณเป็นงัวอ่างลางนะครับ งัวแม่น อ่างใหญ่ๆ คอขาวดำ กีบเล็บกีบเท้างามดีนะครับเด้อ เพิ่นนะครับ กีบเล็บกีบเท้าเพิ่นเบิ่งเอาเลยครับ ขาหน้าขาหลัง เอา วืบวืบ ในมวลไทยดินนะครับ ไทยกีบเล็บกีบเท้าให้เบิ่งครับ เอา ย่างโชว์ละบาดครับ เอา อยากไปหาหมู่ครับ ก็น้ำสีน้ำเข้าคอกเนาะครับเนาะ เตรียมไว้ถ้าเข้าคอกของเพิ่นนะครับ คอกก็ได้ แม่นี่อำเภอช้างสาไคว่าจังไดน้อครับ ทางอำเภอสาไค คือเงียบแท้น้อทุกมื้อนี่ มักงัวใหญ่ มักงัวงาม อำเภอสาไคเยอะ แม่นี่นะครับเด้อ มักงัวตันๆ อ่างใหญ่ๆ แม่นี่ครับได้การ หรือมักใหญ่กว่านี้ มักสูงๆ จักหน่อยก็ โอ้ นะครับ มีหลายไซส์เนาะครับมื้อนี้ ก็จังโทรมาถามเบิ่งครับผม มักแบบใดจัดให้ได้ครับผม แต่ว่าแม่นี่ตันๆ หนาๆ ย่นๆ ย่อนๆ เป็นงัวอ่างใหญ่ๆ เนาะครับเนาะ แม่นี่ เบิดเท่านั้นครับ หางเพิ่นทุกตัวนะครับเด้อ คลิปจากฮั้วเฉ่าเย่าคือ หางต้องเลิกต้องลามเนาะครับเนาะ เงาหางก็ต้องคือเงาหางแข้นี่แหละครับ คันเปรียบไปหน่อยก็นั่นก็หางแย้นะครับ นั่นนะครับ ฮั้วเฉ่าเย่าสเปค ในด้านบั้นท้ายก็ต้องพายๆ แหละครับ เอฟซีหลายๆ คนก็คือสิมักคือฮั้วเฉ่าเย่าอยู่เนาะครับเนาะ นั่นแหละครับ สเปคฮั้วเฉ่าเย่า อย่างนี้ฮั้วเฉ่าเย่าก็ได้ยินมาเรื่อยเนาะครับเนาะ ที่ว่าขายงัวถึกๆ เฝ้ากันมัดจำ มัดจำแล้วแล้วเพ่นหนีครับ <laughs> ได้ยินเรื่อยอยู่เนาะครับ แนวนี้ แต่ว่าฮั้วเฉ่าเย่าบ่เป็นแนวนั้นนะครับเด้อ แท้ๆ ครับผม ค้าขายตรงไปตรงมา แล้วแต่ผู้ใดสิเฮ็ดจังใดเนาะครับเนาะ แต่ว่าฮั้วเฉ่าเย่าซื่อสัตย์ตรงไปตรงมาครับผม จริงใจกับเอฟซีทุกผู้ทุกคนนะครับผม คลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้แหละครับผม เปิดไว้ในราคานี่พร้อมส่งนะครับเด้อ ราคาใดล่ะ 93,000 ครับผม สิต่อได้บ่ ต่อได้คือเก่าครับผม ต่อขึ้นก็ได้เนาะครับเนาะ ต่อลงก็ได้คือเก่า คลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้แหละครับผม สวัสดีครับ